สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย วันนี้วันศุกร์ที่ 19 กันยายนแล้ว และก็ใกล้เข้าสู่ตุลาคมเข้าไปทุกทีนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า Uptober ซึ่งเป็นเดือนที่ตลาดคริปโตเนี่ย to the moon นะครับ ถ้าดูจากตามสถิติ ส่วน Bitcoin เช้านี้ก็ยังอยู่แถวเดิมนะครับทรงกราฟก็ค่อยๆเลื้อยไต่ขึ้นไป เหมือนเตรียม set up อะไรบางอย่างนะครับ พร้อมที่จะขึ้นในเดือนถัดไปแล้วหรือเปล่า Ethereum เองก็ออกข้างสะสมพลังอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แต่ BNB เมื่อวานเพิ่งบอกไปว่า 1,000 ต้องมาแล้ว แล้วก็มาจริงๆนะครับ hit all time high 1,000 ดอลเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ BNB เนี่ยไป all time high ในครั้งนี้ มาดูเม็ดเงิน Bitcoin ETF ตอนนี้ทุกเจ้าเริ่มกลับเข้ามาซื้อกันอีกครั้งนะครับ หลังเมื่อวานมีการขายออกไปนิดหน่อยนะ Ethereum ETF ก็มีเข้ามาเหมือนกันนะครับ 200 กว่าล้าน โมเมนตัมในตลาดตอนนี้รู้สึกได้เลยนะครับว่าเหมือนจะมีเม็ดเงินมหาศาลกำลังไหลเข้ามาในตลาดคริปโต Fear and Greed Index นะครับให้ 3 จากเมื่อวานให้ 2 ดัชนีตลาดก็ยังไม่ได้ขยับนะ แต่คริปโตหลายตัวเนี่ยตั้งลำแล้วนะครับ และก็ใกล้จะปิดเดือนกันยาแล้วนะครับ มาดูบิตคอยไตรมาสที่ 3 กันหน่อย ตอนนี้บวกอยู่ 9%ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาดูกันอีกทีนะครับว่า Q3 เนี่ยจะปิดลบหรือบวกนะ แต่เห็นอะไรไหมครับ ช่วง Q4 ตุลาถึงธันวาตลาดคริปโตตั้งแต่ช่วงนั้นเนี่ยเขียวกระจุยกระจายกันไปเลยนะครับ บวกไป 8 แดงไปแค่ 4 ส่วนตัวมองว่าปีนี้ยังไงก็น่าจะเขียวนะครับ เพราะรัฐบาลอเมริกาเนี่ยกำลังเร่งผลักดันคริปโตนะ อะไรๆก็เป็นมิตรกับคริปโตตอนนี้นะครับ ไหนจะเรื่องกฎหมายบิตคอยที่สวซินเทียลูมิสแล้วก็ป๋าเซเลอร์พร้อมกับชาวแก๊งเนี่ยเข้าไปพูดคุยเร่งผลักดันให้อเมริกาเนี่ยซื้อบิตคอยเพิ่มอีกนะ แล้วก็หลายประเทศนะครับ ประเทศนู้นประเทศนี้นะครับ มีข่าวว่าจะทำ Bitcoin Reserve อีก โมเมนตัมแบบนี้เนี่ยใครเห็นก็ว่า moon นะครับ แต่เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่า หรือมองยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย มาดูข่าวกันวันนี้นะครับอเมริกาแล้วก็อังกฤษได้ลงนาม MOU ร่วมกันพัฒนาในหลายอุตสาหกรรมเลยนะ มูลค่าการลงทุนกว่า 350,000 ล้านดอลลาร์ โดยตั้งเป้าเร่งให้ทั้ง 2 ประเทศนะครับเป็นผู้นำเทคโนโลยีโลก โดย MOU ฉบับนี้จะไม่มีผลผูกพันกันทางกฎหมายนะครับ แต่จะเป็นกรอบในการทำวิจัยร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐบาลทั้ง 2 ประเทศ ซึ่งจะจัดตั้งหน่วยงานใหม่ขึ้นมานะครับเพื่อพัฒนาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อัลกอริทึมและมาตรฐานการทำงานร่วมกันของควอนตัมคอมพิวเตอร์รวมไปถึงโทรคมนาคมนะครับการเดินทางในอวกาศ การป้องกันทางทหาร ขั้นตอนการรักษาและยาทางการแพทย์ อีกทั้งจะร่วมมือกันสร้างเครือข่าย 6G นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้านิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่มีความปลอดภัยกว่าเดิม เพื่อลดการพึ่งพาพลังงานจากต่างประเทศด้วยนะครับซึ่งป๋าทรัมป์แกบอกว่าอยากทำให้อังกฤษนะกลายเป็นแหล่งจัดหาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ AI ที่ปลอดภัยแล้วก็น่าเชื่อถือมากที่สุดในโลก แถมก่อนหน้านี้ทั้งสองก็ได้จับมือกันเรื่อง Crypto Cooperation Deal ครั้งใหญ่นะครับที่จะสร้างกรอบความร่วมมือด้าน Digital Asset แล้วก็คริปโตเพื่อเชื่อมตลาดฝั่ง US แล้วก็ UK เนี่ยเข้าด้วยกันนะ โดยมีรัฐมนตรีคลังของทั้งสองประเทศเป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับ โดยจะโฟกัสเรื่อง Stablecoin แล้วก็อาจจะทำ Sandbox ร่วมกันนะครับให้พวกบริษัทคริปโตฝั่ง US เนี่ยขยายบริการหรือไปเปิดฝั่งอังกฤษมากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดี มากๆ ต่อมานะครับมีผู้ใช้ X คนหนึ่งนะได้โพสต์ว่าทำไม BNB ถึงไป 1,000 ดอลลาร์ ซึ่ง PCC อดีต CEO ของ Binance นะครับก็ออกมา repost นั้นนะ และก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะครับว่าในมุมมองของแกเนี่ยทำไมราคาถึงมาจุดนี้ได้ ซึ่งผมก็ได้สรุปมาให้แล้วนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือมาจากนโยบายที่เป็นมิตรมากๆจากฝั่งอเมริกานะที่เราเห็นแล้วนะครับว่าพอป๋าทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยหน่วยงานพวก SEC CFTC นะครับตอนนี้ก็ support คริปโตมากขึ้นกว่าแต่ก่อนนะมีการถอนฟ้อง Exchange หลายเจ้าเลยนะครับก่อนหน้านี้และล่าสุดก็มีข่าวว่า BNB เนี่ยกำลังเจรจากับ DOJ อยู่ด้วยนะครับ2ก็คือบล็อกเชนเนี่ยมีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องนะล่าสุดก็ได้มีการอัปเกรดนะครับลดระยะเวลาของบล็อกจาก 3 วิเหลือ 1.5 และล่าสุดก็เหลือ 0.75 แถมเพิ่มความจุมากขึ้นนะครับค่าแก๊สก็ลดลง 10 เท่าทำให้เป็นหนึ่งในบล็อกเชนที่มีค่าธรรมเนียมที่ต่ำที่สุด 3 แกบอกว่ากระแส meme coin ที่กลับมาบน BNB Chain นะครับทำให้ธุรกรรมบนเครือข่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทั้งพวก DApp DEX ต่างๆ แถม World Liberty Financial ยังได้ออก Stablecoin แรก USD1 บน BNB Chain ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยดันสภาพคล่องให้มีการใช้งานมากขึ้นได้เหมือนกัน 4 มีการ burn หรือเผาเหรียญอยู่เรื่อยๆนะครับไม่ให้ปริมาณมันเฟ้อเกินไป อีกทั้ง Utility ของ BNB หรือประโยชน์เนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ เช่นเอาไปเป็นค่าแก๊สเอาไปใช้บน DApp นะ แล้วก็ Staking ได้ด้วย นอกจากนี้ยังมี commu นะครับที่เชื่อมั่นเป็น BNB holder นะครับถือเหรียญในระยะยาวอยู่ด้วย ถัดมาเม็ดเงินจากฝั่งสถาบันก็ไหลเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งหลายบริษัทเนี่ยได้สนใจนะลงทุนใน BNB เอาไปทำเป็น Reserve นะครับเพิ่มการถือครองใน long term เข้าไปอีก สุดท้ายก็คือเรื่องภาพรวมเศรษฐกิจนะครับตอนนี้ที่ลุงเจโรมเนี่ยได้เริ่มลดดอกเบี้ยแล้วทำให้เม็ดเงินนะครับไหลเข้ามาในตลาดคริปโตมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ซีได้บอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะให้เครดิตแกมากเกินไปนะครับทั้งที่แกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรทางเทคนิคกับเครือข่ายมากมายเหมือนกับ Vitalik ของ Ethereum เลยนะ ซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนมาสคอตประจำเหรียญประจำ Binance ซะมากกว่านะครับให้อารมณ์เหมือนกับผู้พันของ KFC ประมาณนี้นะ สุดท้ายแกก็ไม่ได้คิดนะครับว่าเหรียญจะมาไกลได้ขนาดนี้ ซึ่งพี่ซีได้บอกว่า 8 ปีที่แล้วราคา ICO ของ BNB เนี่ยอยู่แค่ที่ 0.1 มาวันนี้ไป 1,000 ดอลลาร์แล้ว เรียกได้ว่าผลตอบแทนเนี่ย10,000 เท่านะครับ ซึ่งผมมาไม่ทันนะครับ ถ้าช่วงนั้น 8 ปีที่แล้วก็น่าจะเป็นแถวประมาณ 2017 ซึ่งผมเข้ามาตอน 2020 นะ เข้ามาถึงก็ได้ทำกิจกรรมเลยนะครับ ก็คือรับน้องขึ้นดอยเรียบร้อย ถ้าใครที่ทันช่วง BNB ICO ครั้งแรกนะ หรือเข้ามาในตลาดกันตอนไหนบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ก็จบกันไปแล้วกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ ถ้าผมตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์มาเสริมกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วย จะได้รับมือกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้รอบวันทันคริปโตไว้ด้วยนะครับ จะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ Uptober กำลังมา แต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ